คลิปนี้กับพากันออกทงไห้ทงนาพาอ้ายออกไป เยี่ยมชมทงนาเพื่อลาพี่น้องเลยแปลกเด้อเพิ่นผู้นี่ บ่อยากเข้าในเมือง อยากออกทงนาว่าซะ จัดให้เลย
เบิ่งมือเด้อลื่นแน่น่ะ
ทั้งใดหน้าวะนี่นะ
มันน้ำไว้บนเหรอเนาะ
เอ้า เอ้ามาโมใหม่ใกล้บ่ลุงเก่ง
อ้าว
ถ้าโมโมโมหนึ่งน้องใหม่ระวังเด้อโมหน่วยเดียวเด้อ
นั่นกี่ใหม่นะ เคยเคยเคยเห็นแมงดาบ่ที่มันขึ้นมาในกอง
มันอยากอยู่แล้วเขาก้านเด้อ
สาธุบาน กำลังกำลังเดินขบวนออกทงนาเด้อพี่น้อง
ก็เอาแพทย์นะที่เพียวนี่ได้ดีกันเนาะ
กำลังเดินขบวนออกทงไห้ทงนา ทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี ตอนเช้าๆบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พากันออกทงไห้ทงนาพาอ้ายออกไป เยี่ยมชมทงนาเพื่อลาพี่น้องเลยแปลกเด้อเพิ่นผู้นี่ บ่อยากเข้าในเมือง อยากออกทงนาว่าซะ จัดให้เลย
เบิ่งมือเด้อลื่นแน่น่ะ
ป้าจะกิ่งลงไปนะป้า
สไลด์ลงไปเลย
ให้นางลงหากิ่งนะ
สไลด์ลงไปเลยบ่แห้งก็ติ
คือรองเท้าไม่อยู่ที่ใส่ยี่ทงนาใส่ ใส่ผู้ใดบ่ทงนา
ซื้อรองเท้าใหม่
ระเบียงมันถือตรงเลย
เดี๋ยวมาสงกรานต์แต่งตัวให้ลุงสัก
<laughs> พากันออกเลาะทงนาเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเลย น้ำหักบ่หลายนะเบิ่งนี่
ร้านไทยก็เห็นโทรหาลุง คน
พี่ชาย เดินทางมาแต่พูนพี่น้องไอ้ฝั่งไทยมาแต่ตั้งจังหวัดโคราชอยากออกไปเยี่ยมทงนา
ขึ้นแบบย่างหลายเที่ยงเอิก
จัดให้เพิ่นเลยมานี่พาออกทงนา แบบสายลุย ลุยตม ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่วู้
เมื่อคืนนี่หลายได้อเมื่อคืนนี่ผมมา
ไม่ น้ำไอ้บง
ไหลมาแต่หน้าเขาเนี่ย
อันนั้น
เฮ้ น้องไปกินอยู่นะ
ไปกินอยู่นะแล้วก็ถึงน้าหลับไปหลับไป ไหน
อยากกินยัง
นมใหญ่
น้ำใหญ่วะ
นมน้อย
นมเมื่อกี้นี่นะ นมสตรอเบอรี่
เออ
อยู่ในอยู่ในกระเป๋า
นมสตรอเบอรี่
เป็นทุก พอได้ไหมข่าวสี่สิบ เป็นเป็นครับ เบิร์ดมีใครเขา
เป็นใจได้
อืม
ลุงเก่งใจให้
เก่งใจเก่งใจก็ได้
ลูกพี่ใหญ่ใจ นี่สิขึ้นมา กลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเขา
หมาไม่เป็นโยกมือเนาะ
นี่เป็นดอกอยู่
จะก็เป็นดอกที่จะก็หมา
หมากลิ้นฟ้า
นี่หมานะ
หมากเล็บไม้เนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ผ้าบ่อน
เออ
บ้านห้องหมาไม่เลย
ลิ้นฟ้าแซ่บได้ลุงมันออกขมๆหย่อนมันก็ลวกได้โอ้ ตังนี้เนาะ
เอ้า
นี่แหละสวยแล้วนะ
ก็มี
เก่ามันแห้งหลาย
ย่างหม้อใส่
ตอนนั้นเขาอะโลกสีมืดเขามาขูดอะมันตายไปแล้ว
ไปแล้วเราทงเลยได้ฮะน่ะ
ไป
เออ
ลุงโบแวหน้าผมก่อนบ่
<laughs> ไปเลี้ยงงัว
ไปทางต้นม่วงพี่
มาทางพี่ก็ได้พี่
นี่ต้นม่วงอย่างนี้
มินตา
หลามาพี่ลูกมามา
มาทางลุงพี่ไหม พาลุงไปเบิ่งข่าวงามดูงามอยู่บ่
ดูนี่ไอ้งัวไผ่
ว่าเจ้าของหน้าเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ยหยาบ่อึดแล้วหยาหยายังดีลูกโอ้ยหอดกระบุก นี่เพิ่นกระบุก
ใส่กระบุก
นี่หรือ
อืม
วิ่งเลย โอ้เสียงแสบๆเลย
พาลุงเก่งมาเลาะทงนาก่อนมานี่
แต่หน้าเฮานี่ล่ะ
พูนพูนผู้ข้าหัวไป
ไหนตรงไหน โอ้ นี่ล่ะจำได้ลูก โอ้จำครั้งนี้ครั้งนี้
หัวพี่พี่ไปทางเอื้อยพี่ลูก
เออ
ทางเอื้อยทางอ้ายพี่
ปวดหัว อยู่หาอยู่นะให้เจ้าล่ะพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี
ฝากเขามาเป็นกำลังใจให้อาณาให้เพิ่นในเด้อพี่น้อง
บ่แม่นบ่อยู่โคราช
มื้อนี้นะ
โคราชคือเก่า
มื้อนี้นะลุงเก่งเป็นเจ้าของซ่องเลยให้ลุงเก่งเป็นเจ้าของซ่องมื้อนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดเมนู อันหยังก็ลุงเก่งไก่อบฟางบ่
แม่น
อื้อไก่อบฟาง
ไก่ไก่
ไก่อบเฟือง
ไก่ฟางตัวหนึ่งไก่ ไก่แต่น้ำตัวหนึ่ง
เออไก่เต้น้ำตัวหนึงพุ่น
ใช้นาเจ้านะว่าสิใส่ปุ๋ยนะตรงใด
<laughs> นี่นาเฮาน่ะแต่ขา
ไหน
<laughs> ขานี่แหละนี่
นี่นะ
แม่นนี่ก็
หุ่นเลยลงใต้รัก
นี่แต่ก็ลงไปใต้พุ่นฮอดนั่นน่ะ
อันนั้นหน้าไผ่หน้าป้าบ่
แม่นนะป้า
ฮอดรักหันหันมา
พูนของบ้ายุ่ง
เออแม่น
ของยุ่งเทิงหัว
อันนี้ของป้า
กูอยู่เทิงหัวดำก้อนกิน งานโยขาวเฮา
นี่แถวนี้แหละนะ
อันนี้นะเขา
งามอยู่บ่
งาม แต่ว่าซื้อปุ๋ยมาคือว่าใส่ปุ๋ย นั่นน่ะ
น้องใส่เลยเด้อันนั้นเขาเจ้าดำน้ำลังเพิ่นดำน้ำลัง
เอาใส่
ไปให้ลุงเก่งยามมึงดูป่านี่ หน้าเท่าไหร่นี่น่ะ
ใช้ที่ว่าหัวหน้าปลูกมันนี่ใส่
อู้ยผลผลได้จังขึ้นละไป จำสิเลาะอีดอกมานี่น่ะ
ทำสิขึ้น
อันนี้เหรอ
จอยวันนี้ละแล้วว่าเป็นยางน้องคือจอยหอยจอยในยางหันยางนี่
ลูกหลานที่ถามนางลูก
ยามก็ปูกัน
เออกระปูก็เอาไปเลยกระปูก็เอา
อืม
ดู
มีบ่ มีบ่ลูก อ่ะ มันไปเอากระตามาเนาะ
ยาง หลัง
ใส่บ่มีหยัง
อืม
ไปจ้ะ
ไปปะบ่มีก็ขึ้นปะ
ไปละ คนยังมาขาลุยว่ะ
พาลุงเก่งออกมาทงให้ทงหน้าเด้อพี่น้องเอ๋ยเมื่อนี่ เพิ่นมาเที่ยวลาวรอบนี้น่ะบ่ได้ไปซ้ายแล้วก็
อยู่นะอย่างเดียวอยู่นะอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยอยู่นะคือเก่าพี่น้องอยู่นะคือเก่าอยู่ให้อยู่นะคือเก่า
ลงไปเบิ่งปลาดุกนะสองตัวที่ทีมันถึงอยู่
เออสวัสดีจ้า
เออ สวัสดีจ้า เอาเบิ่งดูน้ำอยู่ไหน
ต้นมะม่วงหินมาหินมาพาน
ญี่ปุ่นจ้า
เด็กกำลังเขียวใส่ปุ๋ยมานะ
มันจะเป็นบัว จริงๆ เขาเป็นบัวมันก็เลยขึ้นซะ
จังสิก็มีปลาไหลนะดึกๆถ้าฝนตก
มี มันไปตามน้ำ งามยากเขานู้นนี่นะมันเป็นดินแห่
จังสิใช้ปุ๋ยกันงามเพราะมันมีหญ้า ข้างบนไม่ค่อยมีหญ้าว่ะเนาะ
บ่
โอ้ยงามอยู่
ดินแห่ได้ไอ้แก มันเป็นดินแห่มันเลยบ่ค่อยเกิดหญ้าแถวนี้นะ
อยากเอาไปใส่บ้านเนี่ยว่าดินแห่
เนี่ยนี่ดินมันนี่แห่น้อย
มีฮอดเฮ็ดไข่มันได้ดินแห่ในโศก เฮ็ดไข่ออกไหม
น่าระวังล้มลูก
งัวคือสมอยอยู่เนาะ
อิ่มหญ้าหรือบ่
นี่หมองผูกงัวแต่งัวบ่กินนะแต่ควายน่ะกินดีอย่างดีเลย
แม่นเหียนหวยควายกินนะเหียนเลยหญ้า
อืม
ฮอดขั้นตอนนี้เลยเด้อ
อืมพี่น้องเอ้ย
ว่าได้เห็นตอนลกขนลกหยังดอกพี่น้องเลยเห็นตอนเขาหมอเลย
ไก่ไก่ใต้น้ำปลาโอ้ยไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำบ่นี่
ฟังไทย
เอาน้ำไว้ทางไหนบ้าน
เอาไก่อยู่ใต้น้ำน้ำก็อยู่
โอ
บนไก่แล้วเนาะ
้ น้ำในเนึงอันนี้นะเคยเห็นอยู่เขาเจ้าเห็ด
บ่แม่นบ่มีน้ำ
ฮะ
บ่มีน้ำนี่ล่ะ
เสียวน้ำใส่ซ้ำพุ่นน่ะ
เบิ่งสิเบิ่งวิธีสูตรกันเฮ็ด
บ่มีน้ำ
เออ
ไก่ใต้น้ำ
เออ
ไก่ใต้น้ำคือไก่อยู่อยู่ข้างล่างน้ำอยู่ข้างบน
นั่งข้างบนเอามันบ่ใหม่นั่นว่าซะ
อืม เอา
บ่ใหม่ไก่ว่าซะถาเบิ้งถาเบิ้ง
อืมกับเบิ่งตอนต่อไป
บ่เคยเฮ็ดบ่เคยกิน แล้วก็บ่เคยกินอีก ฮะ
บ่มีน้ำเลยนะ
พอครัวก็มาแต่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย มาแต่โคราชผลบ่ได้
ปากซี
บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกล เดินทางสี่ห้าชั่วโมงพุ่นเนาะแม่นบ่
อยู่โคราช
แปด
แปดบ่
อืม
อ๋อโธ่
เจ็ดแปด
คือว่าบ่เคยไปเนาะ
ชุดแดนนั่นอีสานเนาะ
สุด
โคราช
นี่
สุดแดนอีสานเลย
ไก่ใต้น้ำก็กินแบบนี้
เอ อเพิ่นสิเฮ็ด
ด้านตอนบน
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อน อยู่ในอันนั้นหม้อในเด้เนี่ยน่ะ
แต่ทบิดจักมีหยังแน่เนาะลืมเบิ่งเลย
ข่าตะไคร้ข่าหัวสิงไคร้
อืม
ใบมะกรูด ผักบัวหัวหอมตำลงใส่กัน ผักเทียม
กินรู้ๆก็คือ ตามใจ
หืม
ใส่ใจไปน้ำ
ใส่ใจเพราะ เสียที่แต่บ่มีผู้สาว
เออว่ะ
<laughs> กายมากกี่นี่มีได้หาเรื่องเก่งผู้สาว
อืม มาดูดูเพิ่นก็สิโอ้คนนี้คือรอแท้
เออ
ย่างน้องอีกละ
อันน่ะเอ้ย ยากเด้อคันมีผู้สาวนะ
ญาติผู้สาวครับ
มันยาก
ย่างน้องนี่ล่ะ
ถ้าเบิ่ง โอ้ยพอแล้วทานน่ะ
โอ้ย่านตะทานเบิดเนาะ
บ่แม่นว่าย่านเบิดมันแห้งแล้วแหละ
ได้พาไปลักตัดในป่า
มันแห้งเด้ เอาพื้นใส่น่ะมันไวได้กินไว
บ่ลม
หมอเขาต้องทานอ่อนๆ
ทานอ่อนๆอีก เออต้องทับ ใส่หน่อยๆ ป้า
อีกครึ่งชั่วโมง
ลงทุน
อีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงพุ่นเนาะ
ลงทุนมาแต่
เอาลงเลยเด้อลงเลยเด้อพี่น้องเบิ่งเอาอยู่ให้อยู่นาให้เก่าพี่น้อง
<laughs> หมดติ
เอาไปช็อต
ใช้เอาไว้ทั้งใดหน้าวะนี่นะ
น้ำไว้บุญน่ะเนาะ
เอา เอามาโมใหม่ใกล้บ่ลุงเก่ง
เอา อยู่ซื่อๆนะ
เอาน้องว่า ไอ้เก่งเสียเอากระชาบลงพื้นบ่แม่นบ่
เดี๋ยวอาจสิบอกน้อง
อืม
เฮ็ดให้ผัวน้องกินโลด
เว้ย
เอา
อ้าหวาเหลือเชื่อบ่ได้เคยกินได้แบบนี้
สามน้ำสามน้ำ
สามโอ
และ
ถ้าน้ำนี่ห้อนเขาตักออกเราเอาน้ำเปล่ามาใส่อีกสามน้ำ
อืมถึงไม่ได้สิได้กินว่ะนี่
สามเทื่อบ่เนาะ อ่า
เอา
และและน้ำมัน ตักออกแล้วมันบ่ได้หยาดลงบนบ่
ไม่ได้อยากไอ้ตัวนี้คือเอาน้ำตัวนี้มันจะไปลงข้างล่างหล่อเรียงข้างล่าง
อายมันนะ
เออ
มาเบิ่ง
ความร้อนตัวนี้ความร้อนตัวนี้
มันหยาด แบบมันว่าคือ
ความร้อนตัวนี้จะลงล่าง
แบบคือน้ำหมอกหยาดลงหน้า
เออ นี่แหละใกล้ใต้น้ำเบิ่งเอา
โอ้ยอุกอ่างเพื่อจะได้กินเนี่ยนะนี่นะ
ตามเรือพอจะได้กิน
อ๋อของใจเย็นเนาะ
นอนสามตื่นเมื่อป้า
อ้าวหูย
มัน
มึงแน่มาเถอะ
เวลามันร้อนปุ๊บมันจะเป็นไอ้คุณๆขึ้นมาน่ะเพราะมันอุ่นเลย
ใส่ไก่น่ะ
เอา
ไก่อยู่พื้นหม้อหนึ่งพุ่น
ไก่บ่มีน้ำดอก ไก่บ่มีน้ำเลย
<laughs> นอนอีกสามตื่น
ตามน้ำอ่ะถ้ามันร้อนปุ๊บ
เอาบ่ได้บ่มีน้ำมีหยังไผบ่
สามกับมวยไทย
บ่บ่ได้มีน้ำมีอย่างในหม้อหนึ่งนะ
มีแต่ตอนไก่
มีแต่ตอนไก่เฉยๆ
ไก่อบใต้น้ำบ่ชื่อนะ
ก็เรียกว่าไก่ใต้น้ำ
ไก่เอ้ยไก่ไก่
ไก่อยู่นะไก่อยู่ใต้น้ำอยู่บน
เออ อ้าเกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่หาก็เคยเห็นเลยพี่น้องบ่เคยเฮ็ดกินแล้วก็บ่เคยกินแน่คิดว่าลูกอ้ายเพิ่นสิเอาตัวนี้ลงพื้นเนาะแล้วก็สิตั้งตัวนี้ใส่
เคย อันนั้นเขาหนึ่งตัวน้อง
ฮะ
ถ้าไอ้น้ำอยู่ใต้นะเขาเอิ้นหนึ่งเอาไอ้น้ำขึ้นมาอันนี้ไอ้น้ำตัวนี้มันจะลงราง
ต้องสิใหม่แท้
เออสั่นบ่
ใหม่
<laughs> เดี๋ยวค่อยเบิ้งเอาเดี๋ยวค่อยเบิ้ง
อืม
แล้วก็แซ่บนะ
ต้องสิใหม่
ถ้าหมอหมอหมอหนึ่งน้องใหม่ระวังเด้อหมอหน่วยเดียวเด้อ
มันสิใหม่มาใส่
<laughs>
ถ้าน้ำมันร้อนปุ๊บมันมีไอ้อุ่นขึ้นมาปุ๊บครับตักน้ำตัวนี้ออกแล้วก็เททิ้งแล้วก็น้ำตัวเย็นมาใส่ไหม
อืม อ้าวเจ้านอนอีกสามตื่นถับซอน
สิบสองโมง
นอนพี่น้อง <laughs> นอนถ่ากินไก่ใต้อหย่างก็ใต้น้ำวะ อีกนอนอีกสามตื่นวะซะนอนก่อน
ไป
<laughs>
ไปน้ำ
ไก่ใต้น้ำ
มึงในไก่เพิ่นบ่มีน้ำนะเพิ่นเอาทั้งคืนพุ่น
บางคนบ่เชื่อว่าไก่มันสิเฮ็ดจังไดว่าไก่ใต้น้ำ
อยู่ลุ่มพุ่นไก่นั่นน่ะน้ำเพิ่นเอาเลี้ยนซื่อๆ
เออ มีตับน้ำมีตับน้ำ
อืม
อืม
เพิ่นก็ถ้าเบิ่งเด้อ กินน้ำบ่กินบ่น้ำบ่
เด้น้ำเย็น
เอาไปถอดไง
น้ำเย็น
น้ำที่สองวะนี่
สังเกต
อืมสังเกต
สังเกตเบิ่งว่าเอ่อลูกน้ำมันขึ้นอายมีอาย
ฟองน้ำ พูดนะโอ้หอน
แสดงว่าใกล้สิได้กินแล้วน้ำที่สามแล้วได้กินมันวะ
เออ ลวกมาม่าสุกเสยเลยนี่
ชุบแล้ว
อายขึ้นเฉยเนาะ
เพิ่นจะไปห้อนนี่ได้เนาะน้ำมันมี
โอ้หอม คุณน่ะเบิ่งตาหน้าก็เป็นครูเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ากินง่ายๆเด้อ
แล้วแม่มันเป็นน้ำมันกับมันเปียกอยู่เด้
มันอายมันกับลูกมันทำเพื่อมันก็อยาก
อ๋อ
นี่ล่ะเอาไอ้ผ้านั่นมาผ้าจับ
ลงไป
เบิ่งนี่เพิ่นมีไก่บ่มีน้ำอะนะ
หืม เอาผ้าแพร่ให้ลุงนะเออนั่นแหละ
ลองเด้อ
เดี๋ยวสิปรุงปรุงเครื่องเด้อบัดนี้ พี่น้องถ้าเบิ่งเอาเด้อน้ำสามปรุงเครื่องได้เลย
เอาค่ะวันเดียวว่าหาก็ได้น้ำสองแม่นบ่
น้ำสามคือนั่น
เอาออกเลยบ่บัดนี้
น้ำสามคือแบบนี้
อืม เออน้ำที่สามปรุงเครื่อง
ปรุงเครื่อง โอ้หมอใหม่ว่ามาเบิ่งเอาผู้ใดว่าหมอใหม่
<laughs> เบิ่งเด้อพิสูจน์พิสูจน์
เออหมอใหม่บ่
มีน้ำเฉย
พิสูจน์พิสูจน์
อืม
โอ้โห
กูเป็นรักใช้น้ำมายัง
ใช้ว่าสิหมอใหม่
ลุงเก่งรักใส่น้ำวะนี่นะ
บ่บ่ได้ใส่ น้ำไก่น้ำไก่
อ่าเดี๋ยวนี้เสย
อืมมีน้ำมีน้ำบ่จ้ะโอ้ยหมอใหม่บ่
เออมีน้ำลงเนาะ
กี่ชุกไปได้
อืม
อันนี้นะ
น้ำนี่น้ำแห้งเด้อพี่น้อง
น้ำสามมาปรุงมาบ่เนี่ย
เออน้ำสามปรุงน้ำสามปรุง
น้ำที่สามปรุง
น้ำตามมันก็
ที่ที่ไอ้ขาดบ่ได้คือนี่เด้อครับ ของแสบอยู่นี่ใส่หลายแสบหลาย
ซ้ำอยู่แม็กมวยไทยเว้ยมีฮอตสองสามน้ำ
อืม แมันชุรสมันเกลือ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
อ่ะไม่ใช่
ใส่น้อยสิป้าโอ้ป้าคนอยากกินหลายเอ้า ตามคำขอของป้าเอ้า ใส่หลายแซ่บหลาย
เซ่รสดีมีแล้วบ่เอามาใส่แล้วบ่
พิสูจน์พิสูจน์แล้วใช่ปะเนี่ยใส่ลายเลย
อ๋ออืม
หอม
น้ำปลาก็มีเด้อน้ำปลาคันอยากใส่
น้ำปลาใส่น้ำปลา
หอมแท้หอมว่าพี่น้องเอ้ย
ไอ้พอท่านใส่น้ำปลา
จนไม่ได้ไปอ่ะจนไม่ได้ไปให้ไปนะ
อืม
รอบังไก่ใต้น้ำเนาะ
แต่น้ำไม่ดีบัดนี้มาแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮะ
นี่เครื่องปรุงอยู่พี่
รอบสุดท้ายบ่นี่
อืม
ขั้นตอน
ของแซ่บอยู่พี่ใส่
สุดท้าย
ใส่กระเจี๊ยบน้ำลัง
วันนี้เนี่ยบ่ได้ใส่น้ำมันบ่ลุงเก่ง
พอดีใส่พอดี
ใส่ใส่น้ำตัวนี้
ใส่คือเก่า
โอ้ โอ้
เอ้ยน้ำมักหลายนี่
อืม
กำลังว่ายันบ่ใหม่
จะมันมา จะมันมาใส่เนาะ
อืม
ใส่ใส่หมอใหม่อยู่ใส่
กับสิ้นนั่นแหละ
หอมมาล่ะป้า
เออเปื่อยไวเนาะ
ป้าหอมบ่
คิด คิดว่าหมอหนึ่งบ่ได้หนึ่งข่าวแล้ว
เออแม่นความลุงเก่งเปื่อยไวเลย
ได้กินน้อยอยู่เห็ดก็ได้บ่เห็ดก็ได้
เขาเอิ้นว่าอบเด้นี่
อืมใต้น้ำ
โมแม่นอบบ่นี่ลุงเก่ง
อบ ใส่ไอ้อบอันเดียวกันอบแห้งเนี่ย
โอ้
แต่ไม่มีน้ำคำว่ามีน้ำมันมาจากไหนรู้บ่พี่น้องมันมาจากไกลเด้อ
อืมออกให้ตัว
อืม
ไม่ได้ใส่น้ำเด้อจ้า
ไกล
โมแม่นว่ามันหยาดลงแต่เทิงบ่
บ่อันนี้มันคืออบไว้ซื้อ
เออมันออกในตัว
มาเอาน้ำตักน้ำมาบัดนี้
ออกในตัวโอ้พี่น้องเอ้ย
คือที่นี่นะไพ่ไม่จำไพ่มามัน
บาทนี้แหละสิได้กินไก่ใต้น้ำใต้ดิน โอ้
นั่นน่ะแป๊บเดียวนี่ดังแคบแคบแคบแล้วเนี่ยบ่ได้นะ
ย
อากาศเข้าบ่
เอามาอีกอืม
เอา คือสิเข้าไว้แท้
เอาไว้ดิวางปึ๊บมีเอามาอีกเอามาเต็ม
อ่า
เอาแห้งๆเลยบัดนี้
เออ
เอาเต็ม
เอาเต็มเต็มกระมังเลย
อืม
มันยังแห้งน้ำแห้งมันว่าสิได้กินวันนี้นะ
บ่เอาน้ำห่อนซื้อเนาะไอ้ใส่มันนั่นโดนๆมันอบโดนๆ
อ่า ใครเนี่ยแต่ฝนตกพี่น้องไอ้สัตว์แล้วพ่อแห้งอยู่
เบิ่งน้ำดิ
หยุ่ม
มาที่นี่
ผมมีน้ำกินดิ
ตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่ว่า
สัตว์แล้วพ่อแห้งสิหยุ่มน้ำขึ้นมาใส่ไก่ใต้น้ำลุงเก่งนี่อุ้ย
ได้น้ำลายเลยบ่
ป้าวะหมอ
ออกมาอีกรอบมานั่งอยู่อนาห่มมะขามแล้วเด้อกินข้าว น้ำเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ลืมถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอ่ะตอนสุกนะ หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำจังใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะแล้วก็กราบทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี หมดทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปนี้ก็มาทักทาย เอฟ ซี อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ หลังจากที่เดินทางมาแต่บ้านเมื่อเช้านี่แล้วก็ออกมาทงนาพาอ้ายเพิ่นออกมาพักผ่อนอยู่ทงนานี่ละ ว่าส่วนเพิ่นออกไปข้างนอกเพิ่นก็ว่า บ่ไปพี่น้องเอ้ย
ก็มาบอก
อ่าเพิ่นก็อยากออกมาอยู่แบบอานามาเบิ่งต้นข้าวต้นแบบธรรมชาติอยู่ทงไฮ่ทงนาสินะเคยอยู่แต่ในในเมืองแล้ว ออกมาอยู่ตามทงไฮ่ทงนานี่แหละเมื่อนี้กับบรรยากาศก็ ก็ไคอยู่จักหน่อย เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันก็มีฝนตกลงมาพอดีพี่นะพี่น้อง สีแห้งกับบ่แห้งเนาะเมื่อคืนนี่ก็พอดีอากาศก็เย็นๆตอนนี้ก็อยู่ห่มมะขามนี่แหละทั้งอ้ายเพิ่นนอนอยู่ อ่าเทียงอยู่ก้องตารางเทียงหน้าพี่น้องเลย อ่าจังใดก็ ฝากเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจในเด้อเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี เพราะว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลย คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแน่ไปมาทางใดก็ค่อนข้างอยากลำบากแน่จักหน่อย ก็คือว่าเมื่ออื่นนี่ก็ทางอ้ายก็สิได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้องเลยเพิ่นก็ มาแบบ อ่ามาแบบฮีบด่วนนะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันพัก อ่าแค่เมื่อ อ่าวันพักแค่เมื่ออื่นนี่ได้เนาะ
อืม
อ่าพักวันเดียวนึงดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้ออื่นติเนาะสองวันบ่ เพิ่นพักอ่าวันแม่พี่น้องแม่นบ่
แม่น
เพิ่นพักวันแม่คือ
วันแม่วัน
อ่า
ที่สิบสอง
คืออยู่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นจะพักงานทั่วประเทศว่าซั่นทางอ้ายก็เลย
สิงหา
เลือก มาพักผ่อนอยู่ลาวตอนนี้นอนอยู่อ่าเพิ่นละ พักผ่อนคักปัญญังพี่น้องเลยหลังจากว่ากันกินไก่อัน อัน ใต้น้ำบ่
แม่น
ไก่ใต้น้ำเป็นสูตรใหม่ที่นำมาแต่ทางฝั่งไทยมาเฮ็ดสู่น้องกิน น้องเคยแล้วก็ทั้งลุงกินพี่น้องเลยพากันกินเป็นครั้งแรก
ชวนไปหาผู้สาวก็บ่ไป
เอฟ ซี ว่าเพิ่นมาหาผู้สาวบ่เพิ่น
บ่คืออ้ายทองใส
อ่า เพิ่นสิมาอ่าแปลกโมแน่พี่น้องเอ้ยทั้งไอ้เก่งนี่เพิ่นมา เยี่ยมอ่า
อ้าย
หลาน
อ้ายทองใสเลาใจเดะอ้ายทองใส
อ่า เยี่ยมน้องเยี่ยมหลานเนาะแล้วก็
<chuckles>
แบบแบบว่ามาลิ่นมาชมภาพบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้คอย อันนั้นปานใดดอกที่จริงเพิ่นก็อยากจีบอยู่สาวลาวนะเพิ่นก็แบบบ่ค่อยมั่นใจหั้นนะก็เลยแบบ อยากให้น้องนี่ให้คำแนะนำว่าผู้ใดควรผู้ใดบ่ควรอย่างซี้นะแม่น้องเห็นหั่นล่ะพี่น้อง สาว ลาวนี่ก็มันก็ หลายคนก็หลายรูปแบบเนาะก็บ่แม่นว่า อ่า ก็บ่แม่นว่าเบิดซุคนดอกพี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็ เฮาบ่ฮู้ว่าจิตใจไผแต่ละคนเป็นจั่งใดจั่งซี้นะก็เลยบ่แนะนำให้อ้าย อ่าจักคนเลยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นเลือกเองเพิ่นเพิ่นพ้อเองก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะแต่ว่าสิให้น้องไปเลือกให้จับผู้นั้นผู้นี้ให้นี่แม่น้องมินตาบ่บ่ขอแนะนำหั้นนะพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นจั่งซี้ละเพิ่นก็เลยเลือกที่จะมาหลิ้นนำน้อง แล้วก็มาหลิ้นนำหลานหลานเพิ่นก็มารอบที่สองแล้วล่ะทางไอ้เก่งเพิ่นเดินทางมาแต่ทางจังหวัดโคราชเพิ่นล่ะ อ่าเดินทางไกลอยู่ ช่วงก่อนๆน่ะก็มาสองสามวันคือกันพี่น้องเลย คือเมื่ออื่นนี่ก็ได้เดินทางกลับแล้วจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจนะ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง แล้วก็ ขอฝากความคิดฮอดคิดถึงไป เบิร์ดสุบนสุธีเนาะทาง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแม่น้องมินตาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเลยเพราะว่า เอฟ ซี ก็เพิ่นก็ค่อนข้างที่แบบอ่าเนาะคือว่าแหละ เพิ่นก็เลือกไป อ่าเบิ่งช่องที่เพิ่นมีคอนเทนต์ดีๆจังซี่นะพี่น้องเอ้ยคือแม่น้องมินตาผัดส่วนหลายจะถ่ายแต่แบบวิถีชีวิตตัวจริงเนาะอ่าชีวิตตัวจริงของตนเองลงจังซี่นะแล้วก็ส่วนหลายก็อยู่กับไร่กับนา เอฟ ซี เพิ่นก็อ่าจะแบบเบื่อๆจังซี่นะ ก็เลยยอดวิวก็บ่ค่อยมีแม่น้องมินตาก็เลยบ่ได้คอยอัดคลิปลงพี่น้องเอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเด้อเนาะอ่ายังอยู่ดีมีแฮงคือเก่า ถามว่าโดนๆบ่ได้ลงบ่ได้อันนี้ก็เงียบไปเลยก็คือสิบ่มี <laughs> สิบ่มีอยู่ในบนอ่า อ่าสิบ่มีชีวิตอยู่ในบนโลกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโดนๆล่ะยังอ่าเคลื่อนไหวอยู่ก็คือยังอยู่เด้อเนาะยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากติดตามแน่เด้อเนาะฝากติดตามมาน่ะ อ่าแม่น้องมินตาอยากลองไปเฮ็ดอันน่ะทาง Facebook แน่พี่น้องก็เห็นหลายคนอยู่ทางฝั่งลาวเดี๋ยวนี้เขาเจ้าว่าเฮ็ดอันน่ะ สร้างสามารถสร้างรายได้จาก Facebook ได้มันแม่นแท้บ่แม่น้องมินตาอยากพิสูจน์ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ <coughs> TikTok แน่เนาะ TikTok น่ะ คือทางอ้ายเพิ่นแนะแนวให้ ลิ้นน่ะนะทางอ้ายเพิ่น ยังให้ลิ้น TikTok เป็นเป็นแบบเพิ่นสร้างอีเมลมาแต่ไทยหั้นนะ แม่น้องมินตาก็เลยอยากลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ผลบ่จังซี่นะ ก็สิลองลองเบิ่งหลายๆแนวเนาะแต่ว่า YouTube นี่ได้แล้ว แต่ว่าเพียงแต่ อ่ายอดวิวมันได้บ่หลายอ่าแม่น้องมินตาก็อยากฮู้เป็นแนวทางซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยว่าอ่ารายได้มันเป็นจังใดจังใดฮู้แล้วก็ย่าดอกพี่น้อง <laughs> จังใดก็ฝากเขามาเป็นกำลังแรงใจในเด้อเนาะอ่า อ่าทางช่อง YouTube ก็ยังคือเก่าอ่ายังคือเก่าหั่นล่ะ จังใดก็คลิปนี้สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าต้องขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม อันใดบ่สมมาพาควรกราบขอโทษขออภัยเด้อไว้พบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนสวัสดี
ฝากช่องหน่อยเด้อ
อยู่แจพี่ได้พี่น้อง